สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับ โอเค วันนี้มาเล่นแพนด้าป่านะครับผมในแรงคอนต้นนะครับ โอเค จาก 30 ดาวตอนนี้เหลือ 16 ดาวแล้วนะครับ เหนื่อยใจมากเลยนะ โอเค มาเกมนี้ก็ เจอโอเมก้านะ ค่อนข้างแบบ แปลกๆดีเนาะ แต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับ โอเมก้าก็ไม่ได้เห็นนานนะ คนเล่นนะ โอเค มาฟาร์มมันก่อนครับ ฝั่งเรามีแวนนะครับ มีแวนหลุดมา เจอเซลฟิตด้วยเนาะเกมนี้ แปลกๆดี นานๆจะได้เจอตัวพวกนี้นะครับ โอเค น่าได้อยู่เนาะ ใจเย็น ใจเย็น โอเค สวยครับ อุ้ย ถือว่าเวทได้อยู่นะ เอาต่อได้เหรอ โอ้โห โดดไม่ถึง ผมถอยนะ ไม่ไหววะ โอ้โห ติดขอบไปนิดนึงเนาะ เสียดายมากเลย แต่เพื่อนตามมาได้อยู่ ไปละ พอละ ได้ละพอนะครับ ฟาร์มก่อนเนาะ แพนด้าต้นเกมก็แรงแล้วเนาะ ตัวมัน มีของก็แรงกว่านี้ อย่าน่าจะกดเซฟิตได้เนาะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ แย่งปะโอเค แย่ง โอเค หมด หมดละ เคาะ โอเค ตายเนาะ สวยครับ เสียดายหยาดเนาะ ตายละ ซิลหายเนาะ ไม่รู้ซิลไปบนหรือเปล่า เดี๋ยวผมเอาดาร์กแล้วเนาะ โอเค โอเค ซิลอยู่บนนะครับ ไหวไหมเนาะ โอเค สวยครับ โอ้โห รอเลี้ยวเกินไปเปล่า อุ้ย เกือบตาย เน็ตปิงว่ะ บูผมบินไปแล้วบู โอเค
I'm getting myself a cookie. I deserve that.
ถอยก่อนนะ เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อน เอ้ยต้องกลับละเลือดมีอยู่ มีหน้าเกี่ยวบน
Should have gotten that
แต่ยังได้ไม่ได้สิประเด็น โอเคสวยครับโอเค ต่อยนะ ซิลหายนะครับ โอเคน่าจะได้ป้อมอยู่ ออฟผมมาละ โอ้ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
น่าจะตายนะ
กำลังถูกส่งออกไป
โอเคได้อยู่ได้อยู่บนไม่แตกนะครับเสียดายแวนตายไปละ เล่นเยอะไปนะทีมเราเมื่อกี้นี้
Is it breakfast time yet? Let me fluff
ช่วยด้วย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
This thing is so itchy.
ฟาร์มไว้ก่อนนะครับ
Don't forget to brush! Twinkle, twinkle, little star.
ออกโบเคนนี่หว่าน่าจะแรงกว่าเยอะ เดี๋ยวรอก่อนเนาะซิลใกล้ตายละ ซิลน่าจะกลับ เดี๋ยวรออีกเว็บนี้ผมเคลียร์กลางก่อน มีหน้าโดนเยอะว่ะ
I'm getting myself a cookie. I deserve that.
โอเคเซฟิตอยู่ล่างเมดกำลังลงมาเนาะ
Enrolling!
โอเคได้กลางนะคุ้มละ โอเคบูอยู่
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวไปเคลียร์ล่างนิดนึงเนาะเซฟิตน่าจะตีล่างแตกเสียดายมากเลย โอเคสวยครับ บนได้ไหม
เคลียร์เลนก่อน ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเค
โจมตี ลอเรีย
ใกล้ตายนะสองตัวมีสองตัวใกล้ตายแล้ว
Should have gotten that third midnight snack.
มันเห็นวะ เฮ้ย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  เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน ไม่ได้เนาะอิลูเมียขึ้นมาละ ไหวไหมเนี่ยเลนบน
ป้อมเลนมังกรของเรา
ผมว่าต้องปล่อยละแม่งเยอะเกินเนาะ
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed. Enemy ultimate.
ไม่เล่นนะครับ เยอะเกินไม่เล่นไม่เล่น ออกตัดเลือดยังครับ เมจยังไม่ออกตัดเลือดเนาะน่าจะชิ้นต่อไปเขาน่าจะออกแล้วล่ะ โอเค
I'm getting myself a cookie. I deserve that.
หาจังหวะเข้าเป๊ะๆนะครับเดี๋ยวเข้าไปเราตายเนาะ พยายามสตันนะรอมีหน้าดึงค่อยโดดเข้าก็ได้
พุ่มไม้ด้วย
เราได้แค่ป้อมกลางเองเพื่อนไม่ได้ป้อมเลย เอา
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอเคสวยครับ ได้ไหมได้ไหม เกี่ยวย่ำ โอ้ยกูจะตุยเอา ถอยเนาะ ถอยนะครับ ได้ล่างยังล่ะเพื่อน แวนเคลียร์กลางอยู่เนาะ
ฝากดูแลป้อมด้วย
โอเค ออบเจกต์ไม่ได้เอาเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
วิญญาณเข้าวะได้ปะนะ เกือบ แวนยืนไม่ได้เลยนะ ทำไมแวนยืนไม่ได้ขนาดมีหน้านะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โหแวน4คิวละ ตาย4คิวละ เจอทีมอย่างนี้ละ ไม่แปลกใจเลยนะที่ผมแพ้รัวๆ แครี่เล่นงั่งมั่งป่าเล่นงั่งมั่ง แวนเล่นไม่ได้เลยเนาะ
You up, Panda Bomb! Don't forget to brush!
โอเคล่างสอง กำลังตีกันอยู่ ผมมีออฟเนาะ
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
Is so itchy.
หยานโดนเนาะ โหบน ไม่มีใครดูบนเลยนะ
Has been destroyed.
เคมีหน้ากลับ โอเคได้มาตัวนึง
Been defeated.
I'm getting myself a cookie.
Enemy onslaught.
โอเคสวยได้ต่อปะ โอเคเอากลางเอากลางเอากลาง เซฟิตมาข้างหลัง โอเคสวยครับ เคลียร์กลางเลยโหล ได้กลางเลยตีป้อมไป เอาป้อมก่อน สวยครับถอยเนาะ ไม่เล่นละพอละพอละได้ละคุ้มละ
Onslaught.
Don't forget to brush.
เลนมังกรระวังด้วยโจมตี Dark Slayer
โอเคน่าเพื่อนน่าจะไม่เอาทอน
ถอย
เอาหยานไปเล่นอีกอะ โอเคผมแรงมากแล้วตอนเนี้ย หาจังหวะเล่นนะหาเข้าจังหวะสองนะ แพนด้าหาเข้าจังหวะสองน่าจะแรงแล้วล่ะ ออฟยังไม่ได้กดเลยยังไม่มีโอกาสกดออฟเลย เดี๋ยวเราถ่ายเลนกลางเขาได้แล้วนะแต่เลนข้างยังไม่ได้เลยเดี๋ยวรอเอาไว้นี่ก่อน ต้องเอา dark แล้วนะ
Is it breakfast time yet?
เวฟล่างยังไม่ได้เลย
An ally has been defeated.
โอเคสวยครับหยานเข้าพอดี นี่เลยมาเอานี่เลย
Should have gotten that third midnight snack.
ซิลน่าอยู่ป่าล่างเนาะโอเคอยู่ล่างเนาะ ไปเคลียร์คนนึง โดดสวย
Legendary.
ปล่อยล่างเลยนะครับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ก็12วิยังไม่ได้โหดมากนะปล่อยเอาทำเลนก่อน ปล่อยกลางไม่คุ้มเนาะตายไว เคลียร์ล่างเลยเพื่อนฮัลโหล โอเคได้อยู่ สวยครับ ต่อได้เนาะ โอเค บนได้ไหมไล่ไปก่อนไล่ไปก่อนนะ เอาเอลสูอยู่นี่ โอเคได้อยู่ เอากูโดนอีกอะ โอเคบนไม่ได้นะครับ เวฟกลางอย่าดันเวฟกลางนิดนึงเนาะ
I'm getting myself a cookie. I deserve that.
ขายรองเท้าทิ้งแล้วตอนนี้ อีก1 นาทีนะรอเซตไฟนะครับ
Twinkle,
พยายามให้เพื่อนทำเลนนิดนึง อย่าน่าจะโหดแล้วล่ะ เขียวอย่าดึงตัวประกบมานะ เฮ้ยแต่เยอะว่ะ เยอะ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  อย่าเคลียร์ล่างนิดนึงเนาะครับ รอ dark เลยมาโซนก่อน
Is it breakfast time yet?
เฮ้ยได้ว่ะโอเคสวย ถอยเลยถอยเลยไปเดินกลางไหมออกมา มันจะไม่คุ้มตรงนี้เนี่ย
An ally has been defeated. Legendary! An enemy has been defeated.
โอเควงหมดวงหมดปะโอเคสวยวงหมดแล้ว
An enemy has been
โอเคเอา dark เลยเอาเลย ผมกลับบ้านนิดนึงเนาะ หล่นแล้วหล่นละหล่นละอย่าทำ wave ล่างอะตีเสร็จก็ทำ wave ล่าง แว่เราตายวะ ได้ไหมนะ โอเคโอเมก้ามาได้เนาะ เหลือเอลสูโอเคได้2 วิ บังคนนึงดิ โอเคไม่ได้นะครับโอเคลัดไม่ได้เนาะเฮ้ยหยานใจเย็น โอเคหยาบแหละ ใจเย็นนะครับโอเคยังไม่ปล่อย dark เนาะมีเวลาอยู่ ปล่อยกลางได้ไหมมันก็ปล่อยกลางได้แหละ แต่อยากเลี้ยงเลนนะปล่อยกลางก็ได้นะพูดถึงอ่ะ เพราะฝั่งตรงข้ามกันบ้านไม่เก่งนะครับ เดี๋ยวรอมีหน้าก่อนปล่อยแหละท้ายๆเลยเนาะ ปล่อยบนก็ได้ เคกดออฟ เคคอได้อยู่สวยครับ เคได้มาได้อยู่ได้อยู่ ผมเหลือเกาะแต่เกิดเนาะเพื่อนตายหมดเลยอะ แวนตายอีกอะ
I'm getting myself a cookie. I deserve that.
เคได้มาตัวหนึ่ง
Lights out!
เล่นเยอะไปเนาะเพื่อนเรา เสียก๊อตฟรีนะเอาจริงแวนตายตลอดเลยนะแวนแล้วแบบไม่ได้เรื่องเลยเนาะเล่นยืนไม่ค่อยเป็น เน้นติดห้าวเนาะติดห้าวนิดนึงแวนเรา
Is it breakfast time yet?
ทำ damage น้อยนะเล่นอย่างนี้ทำเล่นไม่เป็นละ ออกยัง mage โอเคสวย ต้องให้หยานแยกดันอะดึงสักคนหนึ่งแล้วหยานค่อยน่าจะเล่นที่หลังก็ได้
Should have gotten that third midnight snack.
โดนนั่นอะไม่รู้จะโดนลุมเปล่า ได้ไหมโอเคได้อยู่สวยครับ เนี่ยทำเลนเลยเนี่ยทำเลนเลยเนี่ย ผมยังไม่เสียเกาะแต่เกิดนะครับ รอหามุมเล่น
Twinkle,
จริงๆต้องบวกแล้วนะ
little star.
โอเค อยากจะตายนะครับ
Don't forget to brush! I'm getting myself a cookie.
โอเค โอเคกลับก่อนกลับก่อน มันรู้ละ เปรี้ยวได้ปะ ได้รอเลี้ยวปะ โอเคสวยรอเลี้ยวพลาดเนาะ เคลียร์บนคนหนึ่งครับผมเราไปโซน dark ได้นะครับ มารวม โอ้โหแล้วไปบนกันตั้งหลายคนนะอันนี้เล่นพลาดแล้วเนี่ย เรามาโซน dark กันก่อนฮัลโหลมาเลยเนี่ยมา
Third midnight snack.
อย่าจะเข้าเนาะ อย่าเล่นวะ โอเคได้อยู่ อุ้ยโอ้โหเสียดายจัดได้ไหมต่อได้ไหม โอเคได้อยู่ได้อยู่ สวยครับ เหลือใครอะรอเลี้ยว รอเลี้ยวเกิดเซฟิตเกิด บอกเพื่อนทำเลนก่อน ทำเลน รอทำเลนรอนะผม ตอบมูลาละ โอเค ทำเลนรอนะผมรอทีมเกิดนะครับเซตเคียวซื้อเคียวซื้อเกาะเกิดให้พร้อมนะครับโอเคแวนมีเกาะเกิดละ มีหน้าออกเกาะเกิดเนาะจริงๆอ่ะ ฝั่งตรงข้ามมีออฟตัวหนึ่งนะซิลเล่นออฟนะซิลไม่ออกเกาะเกิด โอเค โอเคได้อยู่ มาเลยมา พยายามทำเวฟนะครับ ดักก่อน โอเคล่างสองเปิดแล้วเปิดแล้ว รอเนาะ เกือบล่วงนะครับ ออกเนาะเยอะจัด โอเคเคียวยังไม่แตกนะเคียวผมยังไม่แตกเนาะเมื่อกี้เบิร์ดไม่ได้นะครับเสียดายมากเลยอะเสียดายซิลมากเบิร์ดไม่ได้ โอเคได้มาตัวหนึ่งเนาะ โหเสียดายว่าไม่คุ้มเลย
Is it breakfast
บอกให้เพื่อนรอรับก่อนนะ มีหน้าใจเย็นนะครับ รอเลี้ยวตายอยู่เนาะ30
ระวังพุ่มไม้ด้วย ถอย
พอจะรับเวฟได้อยู่เนาะ
Should have gotten that third midnight.
Dark Slayer ของศัตรูกำลังดันป้อมอยู่
โอเคได้มาตัวหนึ่งคุ้มป่ะไม่รู้ โอ้โห เสียเคียวเลย
Ally has been defeated.
เคดาขึ้นบนเนาะ เขาเสียโอเมก้าไปนะครับ รอเรียวกำลังตามมาแล้วนะเคลียร์เวฟบนได้ ปึ๊บ โอเค
I'm getting myself a cookie. I deserve that.
กิลอัลติเมทยังไม่พร้อม
พยายามเคลียร์เวฟนะ เขายังไม่มีโลมนะตอนนี้
This thing is so itchy.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
สวย ต่อได้ไหม
An enemy has been
โอเค สวยครับ โอเค ผมยังไม่เสียเกิดเนาะ ฝั่งตรงข้ามตาย3นะ ดันยาวๆเลย ให้หยานเคลียร์เวฟล่างไปด้วย
Is it breakfast time yet?
โอเค มามา อุ้ย เสียดายจัด เหลือซิลเนาะ เอาซิลก่อนนะครับ กดดันซิลก่อน
ช่วยดู
คลิปเรายังไม่ตายเนาะ เฮียตีบ้าน โอเค สวยครับ เมื่อกี้ผมไล่โอเมก้านะ แม่งกลัวมันจะแบบมาโซนเนี่ย สวยเนาะแวนเมื่อกี้ซอยป้อมรัวๆเลย โอเค เดี๋ยวเล่นดีนะเลดเกม โอเค ประมาณนี้ครับผม แพนด้าฟาร์มเนาะ พลาดหลายช็อตเลยนะทีมเรา แต่ก็แก้มาได้อยู่ เกมนี้ค่อนข้างตึงมากเลยนะครับ โอเคครับผม โอเคครับ ถ้าชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย ช่วงนี้แพ้รัวๆเลยครับ โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
I want at least two.